ตอนนี้ฝรั่งมาชมวัว <laughs> ฝรั่งมาชมวัวพาหลานมาชมวัวนะครับฝรั่ง <laughs> พ่อใหญ่อลันมาเยี่ยมคอก
She's a soft girl.
ครูมวลชนครับ
Big soft girl, aren't you? Eh?
ให้ชมวัวครับ ใครสนใจจะเอาไปเลี้ยงนะครับ
You got to move them fucking in.
ใครสนใจเอาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อนี่ปกซี่ไล่ก็มี <laughs> นี่ตัวทึก
You like this one as well.
อืม
Good boy, eh?
พ่อใหญ่อลันจากประเทศอังกฤษมาชมงัวให้เบิ่ง <laughs> ขอบครูมวลชนครับใครสนใจก็สามารถมาชมได้
Mm.
อยากเอาไปเลี้ยงก็มาเชิญเลยนะครับเด้อ
Mickey likes that one, don't you? Yeah.
<laughs> เอากับหลานกับหลานน้อย
Oi. <laughs> So why do be my?
เออเดี๋ยวสวัสดีปีใหม่กันมา <laughs> มาจนที่เว้าเล่าวได้แล้วดิ
Hello, baby.
เออจังน้อยก็เว้าเล่าวได้ตัวพ่อใหญ่
He's a little baby.
<laughs> มาอยู่บ้านเฮาโดนแล้วนะ ครับแล้วก็
He's a little baby.
มาเยี่ยมชมเรามักตัดมักงัวมักหมา <laughs> มักเด็กหน่อยน้ำเลยจนเด็กหน่อยขี้ข้อบ่เห็นว่า <laughs> เอาพี่น้องชมบรรยากาศขอบคุณมวลชนครับ
Oh, oh.
นี่ก็เทิกด้วยครับนี่ใครไปขุนก็เชิญเลยครับนี่เมียใหญ่
<laughs> Beautiful girl.
เมียนี่กับมีทองแล้วครับ
Ma'am.
ทองกับปีศาจแดง
Ma'am.
ที่ขวดวันที่สิบเก้ามีนาครับ
Oh. Oh, Mickey, what's that?
อันนี้กระท้องเมียสีดำนี่กระท้องครับใกล้ขวดแล้วนี่เมียนี่กับลุงใหม่อยู่ทางพุ่นแล้วว่าคันใครสนใจต้องการไปเลี้ยงก็เชิญเลยครับเด้อขอกครูบรรชนทางพัฒนาเฮาพี่ละให้พี่น้องได้เบิ่งชมงัวมีแต่งัวซ้ำนี่ล่ะครับบ่ทันกล้าเลี้ยงงัวใหญ่คือเพิ่น <laughs> มีงัวใหญ่ตัวเดียวเลยล่ะ <laughs> นี่แต่บักเทิกน้อย
Look at this.
นี่ก็บักเทิกน้อยลูกแม่นั่นล่ะครับลูกแม่แดง
At Nam.
อืมพ่อใหญ่อลันชมอยู่นี่ <laughs> เอา thank you thank you
Thank you. Thank you.
เนี่ยชมกับบักเทิก
Oh,
สองเทิกนี่ก็ลูกเทิกคือกัน <laughs> เทิกหน่อย
oh, oh.
มันหยอกมันหยอกกัน <laughs> เอาชมบรรยากาศครับขอบคุณมันชนยังไม่แรงนะครับ
Lovely boy.
พี่น้องสนใจต้องการเอาไปเลี้ยงกันเชิญนะครับเด้อติดต่อได้ที่ครูมวลชนศูนย์เก้าสองเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าขอบคุณหลายๆครับ บรรยากาศมองมองอยู่มองเศร้าของครูมวลชน <laughs> นอนของงัวนี่แหละครับอยู่กัน ปลาก็มีกินกบก็มีกินไก่ก็มีเป็ดก็มี <laughs> นะครับ อยู่แบบลูกทุ่งครับ ชนบทเฮา มีความสุขดี พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ย่างตำหางสังกะสีเจ้าของ <laughs> ครับพี่น้องสนใจนะครับต้องการไปเลี้ยงไปขุนเชิญนะครับเด้อขอบคุณมวลชน ตามเบอร์โทรนั่นแหละครับ ขอบคุณหลายๆครับสบสบายดี